แต่สิว่า
อ่าหาหมองสรุปดู คันสิปิดตัวนี้ตัวคือปิดเตยหมองนี่
มนท่าว่าคันลูกว่าเอาก็อย่าไปบังคับจิตใจลูกเถอะเสด็จพี่
ปิดฉาก
ซ้อมฉากใหญ่ครับ
มันเป็นย้อนเจ้าพทา
นี่คือมื้อนี้
ตามใจลูกจนเคยตัว
ทีมงานศิลปินนักแสดง
มันสิมาเป็นย้อนมนท่าจังใดบาทเนี่ย เจ้าก็เบ้าไปทั่วไปทีบเนาะพ่านไปเนาะ
จังว่าเสด็จพ่อก็ให้ค่ะ มันเป็นย้อนสูงห้อง
คัน คันสั้นนะองค์ชายที่ <laughs> มาเลยบ่ถูกเลือกกันแม่ก็ขอโทษแทนรจนาหลายๆได้อลูกเด้อ <laughs> คันสั้นก็โอ้ยแม่นี่เลือกบ่ได้บ่เนาะโอ้ยเนาะ
เสด็จแม่เอาให้นกกบก็ได้ต้นละเพคะ
คันสั้นก็พากันกลับบ้านกลับเมืองแต่ละลูกเด้อขอโทษหลายๆ ไปกบสันไป คันสิเอานะ
อันเดี๋ยวอยู่หันเดี๋ยวนมกบกับมันกับนมทรงสีแบงผู้ละเคิงดอกจะขาดเสด็จแม่
เอาไปพะลูกซะนะ
โอเคลูก เดี๋ยวแม่พ่อสิขึ้นไปสรุป สรุปปั๊บกับวันนี้ก็คือเตยล่าเง่าเลย สิบแปดเริ่มฉากไอ้เงาะอยู่กลางทุ่งนานะครับ ทหารสิไปเอาบักเงาะ ฉากที่สองในวันที่สิบแปดก็คือพ่อโยกับดาราออกมา ล่อทาบักเงาะอยู่ท้องพระโล่ง หลังจากนั้นไล่บักเงาะออก มาเบิด มาทาสมเอานาไหม ทาเบิ้ง
คืออยากรุ่นว่าน้องน้องสิเอาไผกันแน่
เออน้องเสียไปมาบักเงาะแล้วมันสีเลือกก้อนนั่นแหม
อดใจน้อคอยจ้องเรื่องสั่งทองดอกเงาะป่า
เออล่ำก่อนนี่ก่อน
เพชรลำเพลินนำพา มาสู่ใจพี่น้องผู้คอยจ้องท่าส่งเสริมขอบคุณแฟนแต่เลิกแต่เลิกขอบคุณแฟนแต่แรกเริ่มผู้คอยส่ง น้องหัวใจ โอ้ ย พี่น้องเฮาชาวไทย อยู่ต่างแดนใจแสนปลื้ม
ล่ำจบก่อนนี่ปั๊บไป
ขอแค่บ่เพียนก็เอาละเนาะ
ขอบคุณค่าเลยแล้วก็เต้ยลา
ถือว่ามื้อนี้ซ้อมฉากใหญ่ครับของ
เอาสั่น
เอาตรงนี้
อี พีนี้
เสด็จชาย
สรุป
ในวันที่
ทั้งหลายที่ว่าถือเลือกก็ต้องไป
นี่ให้เลย
สิบเจ็ด
ลูก
อี พี ห้าที่จะถึงนี้ครับ ข้าวเงาะครับ
เสด็จชายทั้งหลายที่ว่าโดนเลือกก็ต้องไปยังหลวงปู่มาเต้ยมัวน้ำ
ข้าวเงาะ เงาะยังนี่
เงาะเงาะดำครับบ่แม่นเงาะแดงเด้พี่น้อง
กันนี่ล่ะ
เงาะดำ
เงาะดำนี่ผู้เฒ่ากินบ่ได้กินได้แต่ผู้สาว
ใครๆบักคอแล่นเงาะ
คือ
<laughs>
คอ
ว่าถือมาสรุป
นี่ครับ
พ่อพ่อพ่ออะไรพ่อเรียกสารพ่ออะไรบอก
พี่น้องเบิ่ง ถ้าเบิ่งลีลาเบิ่งบทบาทนะครับบนเวทีของน้องไก่นะครับที่สิมาแสดงลีลาสไตล์เงาะนะครับเงาะดำ
พ่ออะไร คือว่าพ่ออะไร
สไตล์พี่บ้า
อีกบรรยากาศหนึ่งของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ เจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอนครับพี่น้อง
อืม
อย่าลืมนะครับให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันมืออื่นเหล่านี้พี่น้องมืออื่นนี่นะครับ
อืม
ปูสาธานาหารเลยรับรองผ้ามวลผ้ายาวนาหารนาเว
โอ้ มวนมันห้าแน่นอนเนาะ
มวนมันห้าแน่นอนพี่น้องห้าแต่แต่เปิดฉากแรกคอยว่าได้หัว
<laughs> จวดจาดฟาดบึ้ม
ผู้ใดบ่หัวผู้อยู่ข้างๆกันนิ่งช่วงกันเอาพี่น้อง
<laughs> นี่สวงกัน คันคันคันบ่หัวแล้วก็
กันว่าหัวนิ่งสวงกัน
อันนี้บ่หัวนิ่งสวงคันบ่ให้ก็ต้องเอาอัน
เอาเอา
อายามองเอาบ่พริก
บักพริกยาหมองท่าตาเจ้าของไว้ก่อนย่ำไห้เอายาหมองท่าไว้โอ้ยได้ไห้ย้อนอยู่เด้อว่าเจ๋
มวนเนี่ยครับเนี่ยมีสีสันรูปแบบการแสดงหลากหลายครับ
ครับ
มืออื่น
เอาด่างไง
นี่ครับ เอาว่ากันไปน้องไก่โอเคครับพระเอกไก่ เบิ่งพระเอกแต่ละเมืองแล้วครับ
ท่านเบา
พี่น้องต้องมาเบิ่งอ่าโตจี๊ดโตสุดท้ายครับ
นา
เออพระเอก พระเอกหรือ องค์ชาย องค์ชายเมืองสุดท้าย
ร้านยี่สิบบาทก็มี
นี่ครับแต่ละ อันนี้องค์ชายเมืองใดเนี่ยนี่ นี่องค์ชายเมืองใดนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา
เมืองที่ว่าถึงเลือกครับ
<laughs>
จะใช่เมืองกำมะลาไสจากกาฬสินธุ์ครับ
โอ้องค์ชายก็องค์ชายไดมอนด์ได้เปิดปากด้วย <laughs> นั่นนี่อันนี้องค์
อันนี้อันนี้องค์ชายไปครับองค์ชายปิยมินครับผม
องค์ชายไป แต่ว่าเนี่ยองค์ชายนี่ยังปกติอยู่หรอกนี่
เป็นผู้ว่าถึกว่าถึกเลือกครับผม
แม่นว่าแต่ว่าองค์ชายนี่มันบ่คือหมู่แม่นี่แม่ โอ้ยน่ะ
รจนาบ่เลี้ยงพี่น้อง
โอ้ย
ผมได้ปีกเมี่ยงหมูแม่จ
<laughs>
องค์ชายปี
โอ้ เอาเอา ถือว่าบรรยากาศตอนซ้อมซ้อมมาฉากใหญ่ครับฉากใหญ่นี่ครับศิลปินจะร่วมกันนะครับหลายๆท่านหลายๆคน นะครับเกือบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบเบิดทุกคนครับนี่ศิลปินหลากหลาย ใน อี พี นี้ครับนี่น้องเบียร์องค์ชายเมืองใดนี่
อ่ามันบ่หูเมืองไหนแล้วผม
เมี่ยงหมูแม่ไข่ครับ
<laughs>
อันนี้หมูแม่ไข่เมี่ยงหมูแม่ไข่อยู่ไกลอยู่ห่างเมี่ยง
โอ้ หมูใส่หมูแม่ไข่เดี๋ยวนี้
อันนี้เมี่ยงหมูแม่ไข่อันนี้เมี่ยงหมูแม่จำ
โอ
อยู่ข้างกัน
้ย
ใกล้ๆกันดิ
เอาเอาเอานี่นี่ครับ ศิลปินนักแสดง
เมี่ยงหมูแม่มาก
ครับเอา พระเอกนิกกี้ เอาองค์ไส้แต่ละเมืองครับเบิ่งเบิ่งเอารถนี่อันนี้อมหญิงทีนี่ เอาอมหญิงทางนั้น ทางนั้นเจ้าสาวเมืองไหนนี่ คือนาง
สามนเมืองสามนค่ะ
เมืองสามน
เมืองสามนค่ะ
ปรึกษากันยังสองสาว
อันนี้เมี่ยงระเบี้ยครับ
เต้ยเต้ยสกิปเต้ย
บ่แม่นบ่แม่นปรึกษากันว่าสิเลือกเลือกถือบ่เลือกถือที่องค์ชายเมือง
สกิปเต้ยสกิปเต้ย
อันนี้คือเมี่ยงของอันนั้น อันนั้น
อืม
ดังท้องชาชาวันนะ
เด้
ไก่ทองนะชาวันอยู่ใต้แม่น้ำครับ
โอ้
เมี่ยงบาดาล
โอ้อย่าเลือกปิงปิงเด้อ
เป็นยังครับ
มันสิบ่มีหม่องนอน
นี่
เอานี่ครับบรรยากาศตอนนี้ครับ บนเวที นี่ครับ นี่ทางพี่ก็ ลูกชายพระเอกฟูกครับ เอา
รับหน้าที่เขียนเป็นเลขาอีพ่อส่วนนี้พี่น้อง
<laughs> ให้เป็นเลขาพร้อม
อยากไปอยากเป็นเมืองไหนใส่สุดแต่ละเมือง
เอา หลายๆคนหลายๆครับ นี่ ครับ เอาก็ถือว่า สรุปเนาะอาจารย์เนาะในวันที่สิบเจ็ดนี่คือจบลงตรงนี้
วันที่สิบเจ็ดคือเราจบตรงนี้
ครับแต่ว่าวันที่สิบแปดเขาก็เตรียมไว้แล้ว
แต่สิบแปดนี่เขาสิเห็นการไปขาเอาบักงอไปไล่เอาบักงออยู่ทงหน้าที่สนุกสนานเลย
โอ้ยมวนกรุ๊บตัวนี่ เอาแบบ
ม่วนแต่ว่าตอนนี้เขาร่วมฉากใหญ่
ห้า ครับ
ให้เห็นพระเอกนางเอกให้เห็นฉากใหญ่ๆหมดต่อไปคือตลกฮาวันที่สิบแปดนะครับ
ครับ อืม นี่พอกันแน่นอน
เพราะจากนี้มันโอกาสของเราคือม่วนมันฮานะ
นั่นแหละนั่นแหละคือคอนเซปต์ของงานสิบเจ็ดสิบแปดนี่
คอนเซปต์คือม่วนมันฮา
มันต่อเนื่องจาก อี พี สี่ เด้
แมน
เขาต้องมวนมันห้าในบรรยากาศครับศิลปินนักแสดงทุกท่าน
อ่ะ
เอา
ก็คือว่าพี่น้องบ่ผิดหวังละครับ
เดี๋ยวก็ เตรียมตัวต่อแล้วก็ให้เดี๋ยวเขาซ้อมรันสคริปต์ต่ออาจารย์โอเคครับ
ให้ผู้จอดมาดำเนินการเลย
โอเคครับ
ไปปูสาด ค่ะปูสาดล่อเดี๋ยวค่ะพี่น้องไปปูสาดล่อรถเตะถังกับรถแจ้แกบได้เลยค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันว่า
นี่น้องใบเตย
สิเป็น
นะครับเอาตัวต่อ
สวัสดีครับ
อ่า
ตัวต่ออนุชาครับพี่น้อง
โอเคอยู่ตัวลูกเนาะ
ครับผมโอเคครับ
อ่า
อี พี นี้พี่น้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ
เอาสู้ๆเด้อสู้ๆ
ครับผม
เพื่อ
ขนาดศิลปินนี่พี่น้องหัวจนมา ท้องสิขาดครับพี่น้องพี่ต้อง
<laughs>
มีทั้งอ่ามีทั้ง มีทั้งมวลมีทั้ง
ม้วนมัน
ม่วนมันหาอ่าพี่น้องมีครบรถนะครับ
ห้านั่นแหละ นี่
อย่าลืมนะครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับผมทักไปทางเพจหมอลำเพชรลำเพลินนะครับในเพจจะมีรายละเอียดการซื้อบัตรนะครับฝาก
อ่าตัวต่ออนุชาครับ นี่ทีมงาน
สวัสดีค่ะ
ขนส่งหน่อย กับลูกกบหน่อย
สวัสดีค่ะ
เพชรตัดหญ้า ไปเฮ็ดหยังน้ำเขา
อ่ะเป็นแม่เรื่องค่ะ
แม่เรื่องอีหยัง
แม่เรื่อง
โอ้
ฮะ
แม่เลี้ยง
อ๋อแม่เลี้ยงค่ะแม่นมค่ะแม่นมแม่นม
โอ้เลี้ยงหยัง เลี้ยงหยัง เลี้ยงหยังอย่าบอกได้ว่าเลี้ยงปิงปิง
เรียก เอ๊ะเรียกปิงปิงเป็นรุ่นเป็นรุ่นปิงปิงยานรจนา
<laughs> เออ
ยานรจนาเรียกเอาองค์ชายปิง
เอา
เมียน
ปิงค่ะ
เอาให้พี่น้องได้ติดตาม
ค่ะพี่น้อง
ให้พี่น้องได้ติดตามค่ะ
ตามค่ะ
พ้อกันแน่นอน
พอกันแน่นอนพรุ่งนี้ค่ะแต่
บอกกันแน่นอนค่ะ
จวด
พี่น้องผู้ใดบ่คันได้ซื้อบัตรนะคะ
ฝากตัว
ฝ่าฝ่าเลยค่ะพี่น้องคันพี่น้องผู้ใดบ่คันได้ซื้อบัตรของ อี พี ซี ที่ผ่านมาบางหันพร้อม
แมนค่ะพี่น้อง
พี่น้องสามารถซื้อบัตรเป็นบัตรเหมาได้คือเก่าค่ะ
เมาค่ะ
แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยแล้วก็พี่น้องเบิ้งสามารถเบิ้งของ
ย้อน อ่า
อี พี มืออื่นสิบเจ็ด สิบแปดได้พร้อมค่ะ
สิบเจ็ดสิบแปด อี พีห้า
นะคะในราคาสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง
ค่ะ
โอ้
ขอกำลังแรงใจได้ค่ะเด้อ
โอเค
จวดตัวค่ะพี่น้องจวดค่ะจวด
แต่ว่าสองมือร้อยสี่สิบเก้าบาทโอเค
ใช่ค่ะแต่ถ้าสองวันร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ
เอาจวด พระเอก แซก เกียงไก่จวดนะลูก นี่ครับ
ตอนนี้ติวเข้มเลยครับ
เอาอันนี้ผู้ใดนี่
สวัสดีครับรับชื่อครับพี่น้อง
สักจึก
ครับผม
รับบทบาทอะไรอย่างวันนี้
รับบทบาทไหนเป็นเป็นคุณหมาดครับเป็นคุณอำมาตย์
อำมาตย์โอ้อำมาตย์สักจึก
ครับอำมาตย์ครับผม
เอาเข้มๆเด้ออำมาตย์
ครับผมต้องเข้มๆครับ
ว่ากันว่ากัน ทางพี่เอ้าสุดท้ายหมู่น้องสาวหล่า
ค่ะ ค่ะรจนา
รจนา
อ่า
เอ้ยเป็นไงรจนาเฮา
กำลังเข้มข้นค่ะท่องบทแบบเข้มข้น
น่ะให้มันได้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ขึ้นเต็มที่ค่ะ
นี่ครับนางเอกของเฮา
พอเปิด
น้องอีฟสกลสุภานี่ทายาท
ทายาท
ลำเพิ่นอาทิตย์
ครับผมลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
พลผล โอเคครับนี่กันน้องๆ นี่ครับน้องโอ นี่ก็
สวัสดีครับพัฒนากรครับผมเป็นอามาตย์ครับ
พระเอกวัดวัฒนากรเอาเนี่ยอำมาตย์เอาเป็นอำมาตย์ให้เลขา
ทั้งเลขาทั้งอามาตย์ครับ
<laughs> หลายคนหลายท่านครับ เกสุภัตตา กำลังนั่งอยู่กันด้วยครับพร้อมทีมงาน หลายๆคน ว่าเจ้าใดก่อน
เช็คเช็คมาค่ะอาจารย์ อ่านักแสดงเข้าในสตูดิโอนะคะขอนะ
อีกจักน้อย อีกจักน้อยเดี๋ยวจัดให้สกิปเตล่า
สิได้ซ้อม
เอานี่พ่อพญากับแม่พญา เจอกันแน่นอนครับโยสตูดิโอ
มาอยู่เด้ออี พี นี่มาอยู่เด้อครับ
ครับนี่นี่พ่อกันหลายคนหลายท่านครับมาเต็มรูปแบบเลย นะครับพ่อกันแน่นอน
อ่าศิลปิน standby นะคะ เราจะได้ซ้อมเพลงมีการแบ่งเรียบร้อยแล้วเนาะหรือยังไง
ยังยังก่อนเตยละ
ครับจังใดพี่น้องก็อย่าลืมเด้อนะครับใน อี พี หาที่จะถึงในวันที่สิบเจ็ดมื้ออื่นนี่พ้อกันแน่นอนนะครับรูปแบบการแสดงรูปแบบโชว์ของทีมงานลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินครับฝากสู่อ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับนะครับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับก็สนับสนุนกันเข้ามาครับทักไป
ศิลปินนักแสดงลูกแดนเซอร์เข้าในสตูดิโอทั้งหมดเลยนะคะ
ทางเพจเพชรลำเพลินแฟนเพจครับ
เข้าในสตูดิโอทั้งหมดเลยครูจะ run through อีกรอบค่ะ
เอานั่นเด้สวัสดีครับสวัสดีครับ ครูจอดกับเซียวพยาบาลสายจวด
นึกว่าสาวใส่จำบ่ได้
นึกว่าผู้สาวทางใดบ่
จ้า
อ่าอยู่ในกล่องคืออุปุ คือเอาเปาะเนี่ย
คือเอาเปาะเถอะค่ะ
<laughs> เบิ่งเนี่ยแม่พญา
กินหลาย
กินหลายแล้วเจ้ากินหลายจังซั่นแล้วเอาพี่น้องครับนี่โชว์
กินหลาย กินหมูกินหมูอันยังก็หมูหัน
โอ้ยกินซ้ำนั่นหนึ่งเนาะ ก็สิไข่ขึ้นปานนั้นเนาะ เอาพอกันแน่นอนนี่โชว์รูปแบบใดเอาบ่ให้พี่น้องฟัง
กับพอดีนี่แหละ นี่กำลังสิรันนี่ รูปแบบ อี พี เนี่ย อี พี ห้าวันที่สิบเจ็ด สิบแปดไม่เหมือนกันค่ะ
อ่า
ไม่เหมือนกัน
คนละ
คนละอย่างเลย
สไตล์แน่นอนคนละอย่าง
เราจะตอนนี้กำลังจะรันค่ะท่านผู้ชมกำลังจะรัน
ครับ
รอบนี้มี prop มีฉากอลังการเดี๋ยว
รันจริงเลยรันจริงสคริปต์จริงนี่ครับ
รันจริงนะคะรันจริง
นี่ครับ จวดแน่นอนครับพี่น้อง
อันนี้กำลังรอนะครับเมื่อกี้ก็เป็นการซ้อมลำเรื่อง
ถือว่าโอเคแล้วเด้โอเคแล้ว
ถือว่าโอเค สมบูรณ์แบบบัดที่นี่สิรันสคริปต์อีกรอบหนึ่ง
ครับ โอเคครับ
คือคือเราจะเน้นซ้อมเน้นซ้อมเป็นหลักเพื่อเพื่อที่จะให้มันออกมา smooth ที่สุดท่านผู้ชมค่ะหมายความว่าท่านผู้ชมกับสีใดเขาเอิญว่ามีข้อผิดพลาดหน่อยที่สุด มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุด
น่า นี่ครับ
จังได้ก็ฝากไว้แน่มานะคะ ซื้อบัตรเหมา สองวันสิบเจ็ด สิบแปด
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทคุ้มมากท่านผู้ชม
โอเคครับ
การแสดงไม่เหมือนกันทั้งสองวันค่ะ ไม่เหมือนกันทั้งสองวันนะวันนี้จะรันสคริปต์ทั้งสองวันเลย
การันตีจากครูจอดครับขอบคุณครูจอดมาก
แมนแมนเดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะสวัสดี
โชว์ครับ <laughs> พี่น้องครับหัวก็มาหอดวังสักพักเซียววิทูลสายจวด <laughs> ว่าได้ เดี๋ยวพักผ่อนเต็มเต็มมืออนพอกันวางสคริปต์ไว้ให้แล้วโอเคครับ <laughs> เอาพี่น้องครับขอบคุณกำลังใจหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ กะคงเซียวซ้ำนี่ครับคลิปหน้า กะจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันสีจะสิบบีบเนาะรับจ้างอยู่ทั้งคุณปันแล้วไปขึ้นเครื่องบิน